สองคำถามค่ะลูก ไม่เกินห้านาที
อุ้ยบีแพงมาก เดี๋ยวมันจะบวกลบได้ลบเลย
ไม่แต่จริงตัดตัดเป็นสี่หรือสองก็พอ กับมีดราม่าในโซเชียล คือเราอะประมาณนี้ลงลง ปล่อยไปพูดท่านเดี๋ยวเราพูดยี่สิบนาทีก็ได้
ไม่แรงไป เอาเก้าอี้ให้นั่งเลย
อะไรกับกี่ ยอมได้ สองคำถามแล้วท่านอยากจะแน่
สุดท้ายอย่างแรก
ใจค่ะ คนถามก็ ใจ โอ้อยู่ดียื่นมาให้หนูแล้วแบบ
โอ้ย
ค่ะคนไม่ถามเพิ่มค่ะ ไม่ถามเพิ่มนะคะไม่ถามเพิ่ม
โอเค
เข้าห้องน้ำสองนาทีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวที่ที่ผมพูดประเด็นเรื่องนี้ แล้ว
ไม่มีใคร
ก็พูด เอาออกแล้วพูดว่าจะ จะเล็กแต่เนี่ยเป็นรูปธรรมนะว่า ได้การค้าเนี่ย เป็นความสร้างของเราได้นะ แต่นี่มันเลยจะอยู่ระหว่าง ได้เขียนว่าของแล้ว
ตรงนี้เหรอคะ
ครับผม
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ทุกท่านพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามคำถามแรกนะคะ อยากสอบถามว่าปัญหาที่ชาวต่างชาติอะค่ะใช้วีซ่านักศึกษาเข้ามาในในทำเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายในประเทศไทยอะค่ะขณะนี้อะค่ะกระทรวงอวค่ะ
ให้สัมภาษณ์ด้วยกันไหมคะ
ประเมินสถานการณ์ว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงหรือไม่คะแล้วก็ พบความผิดปกติในลักษณะไหนมากที่สุด
อย่างแรกต้องตอบว่าทุกปัญหานะคะที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยทั้งต่อตัวนักศึกษาเองคนมาทำงานเองหรือว่าทุกคนในประเทศไทยเนี่ยประชาชนคนไทยทุกคนเป็นปัญหาที่รุนแรงหมด ที่ต้องแก้โดยเร่งด่วนนะคะซึ่งปัญหานี้เราก็เป็นปัญหาที่อยู่ในสังคมมาสักพักแล้วและกระทรวงโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวเองท่านสุภมาศอิสระภักดีนะคะเพิ่งได้มีการประชุมนะคะหารือกับทางตม.นะคะทางท่านผู้บัญชาการแล้วก็ได้มีการออกเป็นประกาศออกมาของทางกระทรวงในแนวทางที่เราจะปฏิบัติกันเพื่อที่จะเป็นการป้องกันนะคะในเรื่องของความปลอดภัยของนักศึกษาเองก็ดีที่จะเข้ามาทำงานเนี่ย ให้เป็นแนวทางปฏิบัติของทางกระทรวงเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ค่ะ ก็ถามว่าเป็นปัญหา ที่ มีอยู่มากไหมตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันมีอยู่นะคะจะมากไม่มากมันก็คือเป็นปัญหา แต่ว่าในแนวทางที่ทางกระทรวงได้หารือและออกเป็นมาตรการออกมาเนี่ยคิดว่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้ช่วยป้องกันได้นะคะก็คือจะมีการรวบรวมข้อมูลจัดตั้งคณะทำงานทางตม.และอวเองมีการรวบรวมข้อมูลเช็คข้อมูลตลอดเวลาแบบเรียลไทม์นะคะซึ่งต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากการจัดการเรียนการสอนแบบ non degree ก็คือหลักสูตรระยะสั้นนะคะซึ่งก็จะมีช่องว่างที่ทำให้ในการให้พำนักอยู่ในประเทศเนี่ยมีความอิหลักอิเหลื่อมีความที่เราไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันจะเป็นจำนวนกี่วันเพราะแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็จะมีความไม่เท่ากันของความเหมาะสมของแต่ละหลักสูตรนะคะซึ่งตรงนี้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะคะเพราะต่อไปนี้ทุกๆหลักสูตรที่เป็น non degree จะต้องมีการส่งหลักสูตรระยะการเรียนการสอนนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเรียนออนไซต์ จะต้องมีการเรียนออนไลน์ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะและจะต้องมีการลงหลักสูตรเป็นระยะเวลาที่ชัดเจนมีชื่อนักศึกษาประวัตินักศึกษาทุกท่านอย่างชัดเจนส่งมาที่ส่วนกลางซึ่งก็คือกระทรวงนะคะและกระทรวงก็จะมีการประสานงานกับตม.ค่ะ
ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่อาจจะเกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ภาพภาพลักษณ์ของประเทศไทยอะค่ะในฐานะที่อวเนี่ยค่ะเป็นศูนย์กลางของการศึกษานานาชาติอวมีจุดยืนในเรื่องนี้ยังไง
ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกค่ะมันมันมีสองด้านนะคะคือการเกิดของ non degree เพราะเราต้องการมีความ flexible ด้วยโลกที่เปลี่ยนไปหลักสูตรก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างทันท่วงทีนะคะจะค่อยๆมาเปลี่ยน เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะคะแต่ว่าเมื่อมีช่องว่างต่างๆเราเห็นถึงปัญหาก็เข้าไปแก้ปัญหาคิดว่าถามว่า เมื่อกี้ที่ถามว่าเอ่อจะมีผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไหมคิดว่าไม่มีปัญหาเลยค่ะคือถ้าไปมองว่าจะเป็นมาตรการที่รุนแรงไม่ใช่ต้องบอกว่าเราทำบนพื้นฐานของความที่เรา concern เรื่องความปลอดภัยทั้งคนที่เข้ามาอยู่เองเราก็ต้องรู้ว่าใครเข้ามาอยู่ในบ้านเราอยู่ตรงไหนเขาปลอดภัยดีหรือเปล่าใช่ไหมคะหรือแม้แต่ประชาชนคนไทยทุกคนเองที่เราก็ต้องรู้ว่าโอเคคนที่มาพำนักอยู่ในบริเวณ area นี้มาเรียน มาทำงานก็ดีมาทำอะไรก็ดีก็จะต้องมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยฉะนั้นคิดว่าจะไม่ได้เป็น มุมมองที่ กระทำไปแล้วออกไปในทางที่รุนแรงค่ะแต่ว่าเน้นในเรื่องความปลอดภัยของทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ